ถ้าคุณกล้าเปลี่ยนแปลง กล้าเปลี่ยนความคิด ปิดฉากความจนแบบง่ายๆ กับกายไพริน ในรายการรวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายไพลินครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง ทำไมต้องล้มเหลว ก็นั่นน่ะสิ คือตั้งคำถามว่าทำไมต้องล้มเหลวก็มันล้มเหลว คือคนหลายคนนี่ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมนะเขาบอกว่าความล้มเหลวมันไม่ใช่กรรมพันธุ์ เมื่อมันไม่ใช่กรรมพันธุ์แต่ทำไมคนในโลกนี้ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทำธุรกิจอะไรแล้วแต่ เปอร์เซ็นต์ของความล้มเหลวมีมากกว่าความสำเร็จ ถ้าเกิดบอกไม่ใช่กรรมพันธุ์ มีมากแบบนี้มันก็ต้องเป็นกรรมพันธุ์สิ เหมือนกรรมพันธุ์คนจนน่ะ คือกรรมกรรมพันธุ์คนจนชาวไร่ชาวนา เป็นกรรมพันธุ์ตั้งแต่ปู่ย่าตายายหลานเห็นไหมไล่ไปหลายชั้นเลย สามสี่ช่วงอายุคนน่ะ นี่คือกรรมพันธุ์ แต่ทำไมกรรมพันธุ์ความจนเนี่ยนะมันเป็นกรรมพันธุ์บางคนเนี่ยนะ เขาเรียกว่ามันถูกสร้างมาตั้งแต่ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วเขาเรียกว่าถือมั่นยึดมั่นในความจนมาโดยตลอด ไม่ได้หมายว่าเขาอยากจนนะ คนในโลกนี้ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็ตามเจริญแล้วหรือกำลังเจริญหรือไม่เจริญ ไม่มีใครอยากจนเลย อยากจะรวยอยากจะมีชีวิตอยากจะมีการดำเนินชีวิตมีครอบครัวที่มีความสุขมีอบอุ่นครอบครัวอบอุ่นมีรายได้มีบ้านมีรถมีแหวนมีนาฬิกามีสร้อยคอทองคำ คือมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเขารวยมี เนี่ยคนคนทุกคนอยากจะมี แต่เขาไม่มีโอกาสที่จะไขว่คว้าเรื่องแบบนี้ได้ ทำไมมันถึงต่างกันเลย แสดงว่ามันเป็นกรรมพันธุ์แบบนั้นน่ะ ทำไงโหตั้งแต่รุ่นพ่อแบบปู่แล้วละ ก็ยังไม่เห็นรวยอ่ามารุ่นพ่อเราอีก นี่หมายถึงว่าคนหาเช้ากินค่ำนะ คือส่วนใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย รวยแบบเป็นกรรมจนแบบกรรมพันธุ์เลยเนี่ย ไม่มีทางที่จะลืมตาอ้าปากได้ได้เลยแม้แต่นิดเดียว เนี่ยทำไมอ่ะ แต่หลายคนก็บอกว่าความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ เราสามารถเปลี่ยนความจนให้รวยได้ แล้วมันจะจริงได้ยังไงอะ เพราะใครๆก็พูดว่าโหเด็กจนตั้งแต่บรรพบุรุษรุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นหนี้สร้างหนี้สร้างสินมา นั่นคือการดำเนินชีวิตแบบเดิมๆสืบทอดเจตนารมณ์มาโดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา เห็นไหมคือคนรุ่นหลัง เห็นรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเรียกว่าเป็นหนี้เป็นสินมายาวไกล ก็ปล่อยไปตามวิถีชีวิตไปตามยถากรรม ตัวเองไม่พัฒนาเขาเรียกไม่ขยันมากกว่าเดิมขยันเท่าๆกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็คือพวกชาวไร่ชาวสวนชาวนานะปีหนึ่งทำงานกี่วันนะแค่สามเดือนสี่เดือนเองที่เหลือว่างอีกเจ็ดแปดเดือน ไม่ทำอะไรอ่ะ แล้วเราก็สืบทอดนั่นเขาเรียกว่าสืบทอดเจตนาของความจนมาไงแต่เราลืมคิดไป เราไม่มีความกระตือรือร้นมากกว่าเดิมไงรุ่นพ่อรุ่นแม่เคยทำแบบนี้มา อย่างภาคอีสานเนี่ยนะปลูกบางพื้นที่ ปลูกข้าวได้ครึ่ง ครึ่งเดียวเองไม่ได้เต็มพื้นที่นะ นาแล้งมั่งปลูกไปก็ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เนี่ยได้ตีไว้ครึ่งเดียวเอง ใช้เวลาเท่ากันหมดแหละ สามเดือนครึ่งสี่เดือนเก็บเกี่ยวเรียบร้อย เวลาที่เหลือละเจ็ดแปดเดือนหรือเก้าเดือนน่ะเอาไปทำอะไรอ่ะ ว่างเฉยแล้วเราก็ไปสืบทอดเห็นไหมพยายามที่ฉายภาพให้ดูว่านี่คือการสืบทอดความจน โดยที่เราไม่คิดหรอก เราไม่รู้ตัวว่านั่นคือความจนที่เราสืบทอดโดยไม่รู้ตัวคือคนรุ่นลูกรุ่นหลาน แถมขี้เกียจไม่เรียกไม่กระตือรือร้นในการที่พัฒนาตัวเอง ไม่ร่ำเรียนไม่หาความรู้เพิ่มเติม เป็นปมด้อย คิดเป็นปมด้อยน้อยอกน้อยใจ ในโชคชะตาชีวิต ทำไมครอบครัวเราถึงเป็นแบบนี้นะคร่ำครวญอยู่กับวิถีชีวิตเดิมๆมันก็จะวนๆเวียนอยู่แบบนั้นแหละ ถ้าว่าการคร่ำครวญกับความล้มเหลวกับความอดอยากกับความจน ที่สืบทอดกันมาสองสามชั่วอายุคนเนี่ย เราคร่ำครวญแล้วจะทำให้ชีวิตเราพอกพูนขึ้นไหม ผมไม่เห็นใครนะที่จะพอกพูน รายได้ฐานะดีขึ้นจากการคร่ำครวญรำพึงรำพัน แต่ผมเห็นหลายคน ไม่คร่ำครวญไม่รำพึงรำพัน แล้วก็ไม่ยอมรับชะตาความจนอีกต่อไป ก็คือจนมาละตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ละ รุ่นเราเราจะต้องปิดฉากความจนให้ได้ มันจะเกิดแรงฮึดขึ้นมา เกิดพลัง คนเราเมื่อเกิดแรงฮึดเกิดพลัง ทุกคนอย่างที่บอกอ่ะพลังแฝงอยู่ในร่างกายนี่มันมีมูลค่ามหาศาลถ้าคิดเป็นเงินนะเป็นร้อยล้านเลยนะถ้ารู้จักนำมันมาใช้ให้ถูกจังหวะและโอกาสอันเหมาะสม ไม่ใช่ใช้มั่วซั่วไม่มีหลักเกณฑ์หลักหลักหลักการในการใช้ ก็ก็ตายยังเขียด แต่ถ้าสามารถนำมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพอันสูงสุดนะมันจะมีมูลค่าเป็นร้อยล้าน นั่นคือการขนขวายหาความรู้อย่างต่อเนื่อง ความรู้ก็ลงมือทำด้วยไม่ใช่มีความรู้อย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำนะ มันก็ไม่สอดคล้องกันอีก เมื่อมีความรู้ระดับนี้เรามั่นใจว่าเออเรามีความรู้แล้วไปเติมอาวุธทางปัญญาตามสมควร อ่ะก็ลงมือทำดู ถามว่าสำเร็จเลยไหม ผมให้เลยสำเร็จประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลว ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเอามันก็แหงอยู่แล้วทฤษฎีกับการปฏิบัติมันก็ต่างกัน เพราะทฤษฎีอ่านจากตำรา หรือไปนั่งฟังที่เขาเล่ามาไม่มีขั้นตอนเลยเขาเล่ามาปุ๊บมันโล่งไปหมดเลยไม่มีอะไรมาเบรกไม่มีอะไรมาสะดุดขาไม่มามีอะไรมาเตะตัดขามันก็สำเร็จโดยง่าย แต่การดำเนินชีวิตจริงโอ้โหขั้นตอนแต่ละอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอน ไม่ใช่ลื่นไหลอย่างที่เราจินตนาการหรือฝันหวานในการดำเนินชีวิต เนี่ยเห็นไหมนึกภาพออกไหมว่าหนึ่งการดำเนินชีวิตที่การสร้างความสำเร็จได้เนี่ยมันต้องขาเขาเรียกว่าผ่านขั้นตอน ของการแก้ปัญหามาแล้วทุกมิติ ถ้าผ่านขั้นตอนการแก้ปัญหาไม่ได้เราก็ ประสบความสำเร็จไม่ได้ ก็คือยังคงสภาพของความจนอยู่ ฉะนั้นต้องยกระดับใช้ในการแก้ปัญหาไปทีละช็อตละช็อตละช็อตทีละประเด็นประเด็นไป เดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้ามาดูว่า เอ๊ะ ถ้าคนเนี่ยนะจนเขาเรียกความล้มเหลวมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมเราจะไม่เปลี่ยนความล้มเหลวมาเป็นความสำเร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความล้มเหลวสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ จะทำไง พักครู่เดียวครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
กลับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงกับผมกายพลินอีกครั้งครับ มาดูคนที่มองว่าเอ๊ะทำไมความล้มเหลวมันมีมากกว่าความสำเร็จ มันแปลกประหลาดไหมล่ะ มันก็ไม่แปลกหรอก เพราะไอ้คนที่สำเร็จเนี่ยนะเขาผ่านความล้มเหลวมาแล้วทั้งสิ้น บางคนก็ผ่านมาเยอะมากเลย ความล้มเหลว ทุกมิติบางคนก็ผ่านมาตามสมควร ไม่มีใครสำเร็จแล้วไม่ผ่านความล้มเหลวมาแล้ว ไม่เคยแก้ปัญหามาแล้วมาต้องผ่านการ ปัญหาแล้วผ่านการแก้ปัญหามาแล้วทั้งสิ้น นี่แหละคนน่ะมันก็เป็นแบบนี้แหละ แค่เราจะสร้างความสำเร็จให้มันมากกว่าล้มเหลวได้ยังไงหรือว่ามีประชากรอยู่ เมืองไทยมีหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย คนล้มเหลวในชีวิต หมายถึงว่าหาเช้ากินค่ำปีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่คนรวยนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาเช้ากินค่ำ ก็ฐานะ กลางออกล่างๆลงมาถึงต่ำติดดินเลย ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะเปลี่ยนคนพวกนี้ให้ประสบความสำเร็จหันมารวยได้ยังไง คนพวกนี้ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิด ไอ้ที่คิดแบบเดิมๆมาหลายปีอะ ทำแบบเดิมๆมาสามปีห้าปีสิบปียี่สิบปี เมื่อวิถีชีวิตมันไม่ดีขึ้น ถ้าเราไม่เปลี่ยน ความคิดและการกระทำใหม่ๆขืนทำแบบเดิมต่อไป แล้วมันก็คงความจนอยู่เหมือนเดิมแหละใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรเลย ก็ทำแบบเดิมมันก็ได้แบบเดิมแหละ ไอ้แบบเดิมทำไปไม่มีใครว่าอย่าไปเลิก แต่เอาสิ่งใหม่ๆมาทำเพิ่มได้อีกไหม ไอ้ที่กำลังพูดกันเนี่ยนะ แบบเดิมทำเหมือนเดิมเลย แต่อย่าหยุดอยู่แค่แบบเดิมในการทำงานทำมาหากินอาชีพอะไรแล้วแต่นะ หาอาชีพอื่นมาเสริมเพิ่ม เติมเต็ม ปกติคุณทำงานแค่ ส่วนมีร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไร่ไถนาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่างงี้ คุณก็หามาเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำไร่ไถนาทำอยู่แล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หามาเพิ่มอีกสักห้าสิบหรือหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ก็คือหางานอื่นมาทำเพิ่มอีก หลังจากเสร็จหน้านาเสร็จอะไรแล้วหามาเพิ่มทำอีก ทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง กลายเป็นว่าเราได้ทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ว่างเมื่อก่อนเราว่างถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราหางานอื่นมาเพิ่มเสริมเติมเต็ม กลายเป็นว่าเรามีเวลาทำงานทุ่มเทในการทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละคือวิธีการเติมเสริมความร่ำรวยให้กับตัวเราเอง นี่เริ่มต้นจากคิดแบบนี้แล้วก็ลงมือทำก่อน ถ้าเกิดเราไม่เริ่มวันนี้พรุ่งนี้เริ่มเหรอ เดี๋ยวมันลืมอีก ต่อรองไปเรื่อยแหละใช่ไหมมันต้องเริ่มเลยค่อยๆเริ่มทีละนิด อาจจะฝืนใจตัวเองหน่อยเพราะเคยสบายมาเยอะสบายแล้ว ในอนาคตไม่สดใสจะเอาลำบากวันนี้อนาคตสดใสจะเลือกเอาไหน เนี่ยต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนแนวความคิด ที่เขาบอกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสก็คือจากอดีตทำงานน้อยลง หรือทำงานแบบพื้นๆปัจจุบันและอนาคตต้องหันมาทำงานมากขึ้น เห็นไหมว่างๆน้อยลง ถ้าแบบนี้สวยเลยแค่นี้ เรากำลังจะเปลี่ยนให้คนจน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศนี้ ให้กลายเป็นคนรวย แปด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือจนแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ พอ ถ้าใช้วิธีการแบบนี้นะผมว่าทุกหย่อมหญ้า ทุกคนทุกหมู่บ้าน มีโอกาสด้วยกันทั้งสิ้น บางคนถามโอ๊ยมันจะหางานเพิ่มจากที่ไหนเงินทุนเงินรอนก็ไม่มีรัฐบาลให้กู้ก็หมดแล้วกู้คนละหมื่นสองหมื่นทั้งหมู่บ้านเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยติด ติดคณะกรรมการหมู่บ้าน กกตไม่มีงบประมาณแล้วหมดเกลี้ยงเลยชาวบ้านมากู้เกลี้ยงเลยแล้วทำไงอ่ะ บางทีการสร้างความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าจะต้องลงทุนเพียงอย่างเดียว แค่เงินหลักร้อยหลักพันเนี่ยสามารถลงทุนได้ พันสองพันบาท ลงทุนลงแรง ตอนแรกอาจจะไม่มีทุนอ่าลงแรงก่อนได้ไหม ส่วนมีที่